ศาสนาคริสต์
ย้อนกลับไปในสมัยที่ผู้คนนั้นยังคงใช้ชีวิตเร่ร่อน ไม่มีแม้คำว่าวัฒนธรรม สิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลให้ผู้คนในสมัยนั้นเกิดความกลัว ความที่อยากรู้อยากเห็นในสิ่งต่างๆ ความกลัวก็อาจจะเกิดจากสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่าธรรมชาติ ล้วนส่งผลทำให้ผู้คนในสมัยนั้นต้องการที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ในเวลาต่อมาได้มีศาสนาหนึ่งเกิดขึ้นชื่อว่าศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์ขึ้นชื่อว่าเป็นศาสนาที่ผู้คนนับถือมากที่สุดของโลก และมีหลักธรรมคำสอนอย่างไรที่ทำให้ผู้คนนั้นสนใจมากมายเป็นพิเศษค่ะ ความหมายและความเป็นมา ศาสนาคริสต์นับว่าเป็นศาสนาที่มีผู้นับถือมากอีกศาสนาหนึ่งของโลก ศาสนาคริสต์เกิดขึ้นในดินแดนปาเลสไตน์ เอเชียตะวันตกเฉียงใต้ และเผยแพร่อย่างรุ่งโรจน์ในโลกตะวันตก ศาสนาคริสต์นั้นมีอิทธิพลต่อความรู้สึกนึกคิดและจิตใจของชาวตะวันตกเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยกลางของยุโรป คริสตจักรได้เข้ามามีบทบาทแทนอาณาจักรโรมันในทุกๆด้าน และพระสันตะปาปามีอำนาจเต็มที่ในการกำหนดบทบาทวิถีชีวิตของคนในสมัยนั้น
จากตอนปลาย
ยุคกลางสืบต่อจนกระทั่งยุคแห่งวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ แม้ว่าคริสตจักรจะถูกลดบทบาททางการเมืองและการปกครองในเวลาต่อมา แต่ศาสนาคริสต์ยังคงมีอิทธิพลครอบคลุมทั่วทั้งทวีปยุโรป อเมริกา และแอฟริกา ในปัจจุบันซึ่งเป็นยุคแห่งข้อมูลข่าวสาร ศาสนาคริสต์ยังเป็นที่ยอมรับของสังคมโดยทั่วๆไปในฐานะที่เป็นศาสนาหนึ่งซึ่งมีผู้นับถือมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก
ประวัติของศาสดาของศาสนาคริสต์
ศาสนาคริสต์มีศาสดาหรือผู้ก่อตั้งก็คือพระจีซัสไครสต์หรือที่เราเรียกกันว่าพระเยซู ได้ประสูติเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 543 หรือคริสตศักราช 1 ในเมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลี เป็นบุตรของนายโยเซฟและกับนางมาเรีย ต่อมาทรงได้รับศีลจุ่ม ณ บริเวณแม่น้ำจอร์แดน เมื่อพระเยซูมีพระชนมายุได้ 30 พรรษา ก็ได้พบกับนายโยฮัน
หรือจอห์น
ผู้ให้ศีลจุ่ม การรับศีลจุ่มถือเป็นการชำระล้างบาป ล้างมลทินโทษต่างๆ อันเป็นเครื่องหมายแสดงว่าผู้ที่เข้าร่วมพิธีเป็นผู้เข้าถึงพระเจ้า พระเยซูจึงขอรับศีลจุ่มตามลัทธิของนายโยฮัน แล้วเริ่มประกาศศาสนาจนสามารถรวบรวมสาวกได้10 คน และถูกจับตรึงไม้กางเขนจนเสียชีวิต ในข้อหากบฏ ในขณะที่มีพระชนมายุได้แค่ 33 ปีเท่านั้น หลักคำสอนศาสนธรรมหรือคัมภีร์ ศาสนาคริสต์มีรากฐานมาจากศาสนายิว ซึ่งพระเจ้าพระยะโฮวาได้ประทานบัญญัติมาให้โดยคริสตศาสนิกชนต้องมีความศรัทธาในพระเยซูและรักเพื่อนบ้านเพื่อนมนุษย์เหมือนกับรักตัวเองตามหลักธรรมคำสอนดังนี้ หลักบัญญัติ10 ประการที่พระเจ้าประทานให้เพื่อเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข หลักตรีเอกานุภาพที่ให้ศรัทธาในพระเจ้าพระองค์เดียว แต่มี3สภาวะได้แก่พระบิดา พระบุตร และพระจิต หลักความรัก หลักความรักสอนให้รักในพระเจ้า รักเพื่อนมนุษย์ และรักทุกคนแม้กระทั่งศัตรู หลักอาณาจักรของพระเจ้า หลักอาณาจักรของพระเจ้าสอนให้สร้างศรัทธาในใจ รู้จักเตรียมตัวรับฟังคำสอน ซึ่งอาณาจักรของพระเจ้าแบ่งได้2ส่วนคือ อาณาจักรบนโลกมนุษย์ และอาณาจักรบนสวรรค์ บาทหลวง สำหรับศาสนาคริสต์ ผู้สมัครเป็นบาทหลวงต้องเป็นสุภาพบุรุษที่สมัครใจเข้ารับการบวชเป็นบาทหลวง มีความรู้อย่างน้อยปริญญาตรีทางด้านวิชาปรัชญาและเทววิทยา ทำหน้าที่เป็นผู้นำสัตบุรุษ คือคริสตศาสนิกชนในการประกอบพิธีกรรม อย่างเช่น โปรดศีลล้างบาป ศีลอภัยบาป การแต่งงาน และงานศพเป็นต้น ซึ่งเป็นผู้แทนของพระองค์ของพระผู้เป็นเจ้าในพิธีกรรมนั้นๆ เทศสอนอบรมศีลธรรม จริยธรรม ขจัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่บรรดาสัตบุรุษ ในฐานะที่เป็นเจ้าวัดประจำวัด บาทหลวงจะต้องดูแลรับผิดชอบสถาบันต่างๆ และเมื่อได้รับการบวชเป็นบาทหลวงแล้ว ต้องถือวินัย3ประการหลักๆก็คือ การถือโสด โดยบาทหลวงคาทอลิกแต่งงานมีลูกมีเมียไม่ได้ ประการที่2คือ บาทหลวงต้องถือพจน์เรื่องการดำรงชีพ อยู่อย่างยากจน หมายถึงไม่ดำรงชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย กินอยู่อย่างเรียบง่าย ใช้เงินทองตามที่เหมาะสม และประการสุดท้ายก็คือ บาทหลวงจะต้องนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ ซึ่งในที่นี้อาจจะบิชอป เจ้าคณะ อธิการ หรือผู้ปกครองหมู่คณะของตน โดยเคร่งครัด ถือเป็นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนอีกด้วย เป้าหมายสูงสุด เป้าหมายสูงสุดในศาสนาคริสต์ก็คือ การได้กลับไปอยู่กับพระเจ้าชั่วนิรันดร โดยมีความเชื่อดั้งเดิมว่าจะมีพระเมสสิอา พระคริสต์มาเกิดและมาช่วยไถ่บาปให้กับมนุษย์พ้นจากบาป และได้ไปอยู่กับพระเจ้าชั่วนิรันดร ซึ่งวันนั้นจะเรียกว่าวันของพระเจ้า คือเป็นวันที่คนชั่วคนบาปจะถูกลงโทษ ส่วนคนที่เชื่อมั่นในพระเจ้าจะได้ไปอยู่กับพระเจ้าชั่วนิรันดร พิธีกรรมของศาสนาคริสต์ พิธีกรรมของศาสนาคริสต์ตัวอย่างเช่น 1. ศีลบวช คือพิธีการบวชเป็นบาทหลวง โดยจะมีสังฆราชเป็นผู้ทำพิธี 2. ศีลล้างบาป เป็นพิธีกรรมสำหรับผู้เริ่มต้นการนับถือศาสนาคริสต์ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ 3. ศีลอภัยบาป โดยการคุกเข่าต่อหน้าบาทหลวง และสารภาพความผิดที่ได้กระทำไปเป็นการปลดเปลื้องบาปของตนเอง 4.
ศีลมหาสนิท
คือการไปเข้าร่วมโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ เรียกว่ามิสซา 5. ศีลกำลัง เป็นพิธีที่แสดงว่าพระจิตเข้าสู่จิตใจผู้นั้นแล้ว ถือว่าเป็นคริสตชน 6. ศีลสมรส โดยจะทำพิธีกันในโบสถ์เพื่อแสดงความเป็นสามีภรรยา และข้อสุดท้าย ศีลเจิมคนไข้ เป็นพิธีเพื่อเอาชนะความเจ็บไข้ได้ป่วย
สัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์ทุกนิกายใช้เครื่องหมายเหมือนกันก็คือไม้กางเขน เดิมไม้กางเขนนั้นเป็นเครื่องมือสำหรับประหารชีวิตของนักโทษในปาเลสไตน์ สมัยโบราณ นักโทษที่ถูกตัดสินประหารชีวิตนั้น และจะถูกตรึงเข้ากับไม้กางเขน และยกขึ้นตั้งให้ตากแดดไว้ จนกว่าจะตายด้วยความร้อนและความหิวกระหาย พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเช่นนั้น คริสตศาสนาจึงถือว่าไม้กางเขนเป็นสัญลักษณ์แห่งการเสียสละอันยิ่งใหญ่นิรันดรของพระเจ้า
ศาสนสถานของศาสนาคริสต์ ศาสนสถานถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญของศาสนาคริสต์ เนื่องจากสถานที่เป็นพื้นที่สำหรับการพบปะของผู้คนแล้ว อีกทั้งยังเป็นพื้นที่เพื่อประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อต่างๆ ซึ่งศาสนสถานของศาสนาคริสต์ก็คือโบสถ์ ศาสนาคริสต์มีโบสถ์เป็นศาสนสถานใช้ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ สร้างขึ้นเพื่อนมัสการต่อพระเจ้า นั่นก็คือบ้านที่มีไว้เพื่อให้เหล่าคริสตชนได้มาชุมนุมพร้อมกับประกอบพิธีกรรมนมัสการพระเจ้า ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญอย่างหนึ่งของศาสนาคริสต์ นิกายในศาสนาคริสต์จะมีอยู่ 3 นิกาย 1.
นิกายออร์ธอดอกซ์
ส่วนใหญ่อยู่ในประเทศยุโรปตะวันออก มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 1,000 ปี ตามที่สืบทอดมาจากนักบุญฮันดู ซึ่งเป็นอัครทูตคนแรกของพระเยซู การเริ่มต้นการก่อตั้งศาสนจักรออร์โธดอกซ์ในประเทศไทยนั้น พุทธศักราช 2542 ในวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2512 ได้มีมติขอการดำเนินการจัดตั้งศาสนจักรขึ้นในกรุงเทพมหานคร โดยโบสถ์คริสตศาสนจักรออร์โธดอกซ์แห่งนี้ได้ก่อตั้งขึ้นโดยใช้ชื่อว่า อาสนวิหารแห่งนักบุญนิโคลัส ผู้กระทำการอัศจรรย์ นิกายโปรเตสแตนต์ ซึ่งแบ่งย่อยออกเป็นนิกายต่างๆ อีกจำนวนมากมายอยู่ในยุโรป สหรัฐอเมริกา และก็ทั่วโลก ศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์เข้ามาในเมืองไทยครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1828 หรือพุทธศักราช 2371 โดยมิชชันนารีชาวอเมริกันสองท่าน และนิกายโรมันคาทอลิก นิกายโรมันคาทอลิก มีพระสันตะปาปาเป็นประมุข มีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงโรม เข้ามาในเมืองไทยครั้งแรกประมาณกลางคริสตศตวรรษที่ 16 ชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกในประเทศไทยมีอยู่ประมาณ 300,000 คน ซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศ